สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้มีข่าวบ่อยเลยนะคะสำหรับกรณีที่เพื่อนบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ก็มีทำร้ายกันจนถึงขั้นเลือดตกยางออก ถึงขั้นเสียชีวิตไปเลยก็มีสาเหตุไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ครับ
จอดรถขวางหน้าบ้านเขาบ้าง ปล่อยปละละเลยสัตว์เลี้ยงบ้างนะคะทำให้เกิดความรำคาญ ซึ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นปัญหาเล็กน้อยนะคะคุณเกณฑ์
แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับคนที่เจอปัญหาในลักษณะนี้อยู่บ่อยครั้งแล้วก็คู่กรณีก็เป็นหน้าเดิมๆซ้ำๆกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นานเข้าอาจจะเกิดบันดาลโทสะขึ้นมาได้นะครับโดยเฉพาะช่วงนี้อากาศร้อนหลายคนหงุดหงิดด้วยนะครับวันนี้เราสองคนก็เลยรวบรวมเอาสารพันปัญหาของคนที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละครับมาเล่าสู่กันฟังพร้อมแนวทางในการแก้ไขด้วยเพื่อที่คุณและเพื่อนบ้านเนี่ยจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุขนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องวันนี้อาจจะโดนใจหลายบ้านเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็นำมาจากบทความกลยุทธ์รับมือ8ปัญหากวนใจจากเพื่อนบ้านนะคะ เริ่มจากปัญหาน้ำฝนจากหลังคาบ้านของเพื่อนบ้านค่ะ ไหลตกลงมาในบริเวณพื้นที่บ้านของเรา หรือบางครั้งก็เป็นเราเองแหละค่ะที่เป็นฝ่ายสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านนะคะ ทางกฎหมายแล้วถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้เสียหายมีสิทธิ์นะคะ ฟ้องร้องเรียกค่าสินไหมทดแทนและฟ้องร้องให้มีการรื้อถอนได้ค่ะ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ จึงควรป้องกันไว้แต่เนิ่นๆโดยการทำรางน้ำฝนนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ในกรณีของกิ่งไม้นะครับจากต้นไม้ขนาดใหญ่ของเพื่อนบ้านเนี่ยยื่นล้ำเข้ามาในเขตที่ดินบ้านเราเนี่ยนะครับก่อนอื่นวิธีก็คือคุณจะต้องบอกกล่าวให้เพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของเนี่ยตัดให้เราก่อนนะครับถ้าเกิดว่าบอกไปเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วเพื่อนบ้านไม่ยอมตัดให้สักทีเนี่ยนะครับกฎหมายก็จะให้สิทธิ์เราสามารถเป็นผู้ตัดกิ่งไม้นั้นได้ด้วยตัวเองนะครับยกเว้นในกรณีที่เป็นรากไม้ที่มุดเข้ามารุกเข้ามาในเขตที่ดินของเราลอดกำแพงเข้ามาแบบนี้อันนี้เราสามารถตัดเองได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวเจ้าของต้นไม้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะกรณีของสัตว์เลี้ยงเพื่อนบ้านก่อความรำคาญนะคะ อย่างเช่นสุนัขหรือแมวเข้ามากัดเข้ามาทำลายสิ่งของในบ้านนะคะ ปัญหาการถ่ายอุจจาระปัญหาเข้ามาคุ้ยขยะทำความสกปรกให้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เรื่องอย่างนี้กฎหมายวางหลักเกณฑ์เอาไว้ค่ะว่า ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำของสัตว์ดังกล่าว มีสิทธิ์เรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าของสัตว์ได้นะคะ
หรือว่าจากบุคคลที่รับเลี้ยงรักษาไว้แทนเจ้าของก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทางนี้ผู้ที่ได้รับความเสียหายจะทำร้ายสัตว์หรือว่าฆ่าสัตว์นั้นของเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการแก้แค้นไม่ได้ครับเพราะว่าอาจจะมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์และอาจจะถูกฟ้องร้องฐานละเมิดอีกด้วยนะครับซึ่งสำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงก็ควรจะป้องกันปัญหาเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆด้วยการฝึกให้สัตว์เลี้ยงของเรานั้นมีระเบียบนะครับแล้วก็มีความเป็นมิตรต่อเพื่อนบ้านนั่นเองครับ
ค่ะเพราะไม่อย่างนั้นนะคะ อาจจะนำมาสู่ปัญหาถัดมานั่นก็คือการส่งเสียงดังรบกวนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
ใครที่มีสัตว์เลี้ยงค่ะสิ่งหนึ่งเลยนั่นก็คือการฝึกทำยังไงก็ได้ให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยอย่าไปส่งเสียงรบกวนเพื่อนบ้านให้มากนักนะคะ
ใช่ครับรักสัตว์ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะครับแต่ก็เข้าใจครับว่าเสียงของสุนัขนั้นอาจจะควบคุมได้ค่อนข้างลำบากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเสียงดังที่มาจากการ เลี้ยงฉลองสังสรรค์กันดื่มสุรากันแล้วก็ส่งเสียงดังหรือว่าขว้างปาข้าวของเนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือเป็นความผิดทางอาญาเช่นเดียวกันและหูโทษด้วยนะครับฐานส่งเสียงหรือว่าทำให้เกิดเสียงรบกวนครับเพื่อนบ้านนั้นมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้ก็จริงๆแล้วไม่อยากให้เป็นเรื่องกันเลย
ค่ะ ใช่จริงๆถ้าเกิดอยากจะให้ยอมความกันได้เนี่ยก็ชวนเพื่อนบ้านด้วยเวลามีปาร์ตี้นะคะน่าจะยอมกันได้นะคะ
จะรักกันเลยครับทีนี้แต่จริงๆเนี่ยมาดูเรื่องของปัญหายังมีอีกมากมายนะครับนอกเหนือจากเรื่องของสัตว์เลี้ยงเรื่องของเสียงมาถึงกรณีที่หลายบ้านมักเจอครับเป็นเคสยอดนิยมเลยก็คือตามทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมต่างๆหมู่บ้านจัดสรรที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการจอดรถกีดขวางหน้าบ้านซึ่งที่ผ่านมาบางคนก็อาจจะระบายอารมณ์นะครับด้วยการไปขีดข่วนฉีดพ่นสีรถเพื่อนบ้านไปเจาะยางรถเขาบ้างไปวางตะปูบ้าง
<laughs> ค่ะ
หวังให้เพื่อนบ้านเนี่ยเกรงใจแต่ถ้าเกิดคุณทำอย่างนั้นเนี่ยอาจจะโดนฟ้องกลับได้นะครับแถมรถเนี่ยก็อาจจะยังกีดขวางหน้าบ้านเหมือนเดิม
ใช่ซึ่งการจอดรถขวางประตูบ้านผู้อื่นเนี่ยนะคะเป็นการกระทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญค่ะเพราะไม่สามารถนำรถเข้าหรือออกจากบ้านจะมาอ้างว่าถนนหน้าบ้านเนี่ยเป็นที่สาธารณะทำไม่ได้นะคะเนื่องจากหากเจ้าของรถใช้สิทธิ์ไปก่อความเดือดร้อนของผู้อื่นทั้งที่รู้อยู่แก่ใจถึงความเสียหายจะถือว่ากระทำความผิดฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญใจตามมาตรา
ครับ
397 หมวดลหุโทษนะคะ
ทางนี้เมื่อเป็นความผิดกฎหมายอาญาแล้วนะครับตำรวจจะปัดไม่รับแจ้งความร้องทุกข์ไม่ได้ครับถ้าเกิดตำรวจปฏิเสธก็อาจจะมีโทษฐานละเว้นหน้าที่โดยทุจริตเพราะว่าความผิดฐานนี้ไม่จำเป็นต้องมีความเสียหายเกิดขึ้นแค่เกิดพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญก็เป็นความผิดอาญาฐานนี้ได้แล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามในเบื้องต้นอยากให้คุณและเพื่อนบ้านเนี่ยประนีประนอมพูดคุยถึงปัญหากันอย่างตรงไปตรงมาเคลียร์กันเองก่อน
ค่ะสุดท้ายนะคะเรามาเปิดประตูรู้จักกันสร้างสัมพันธ์เพื่อนบ้านกันดีกว่านะคะเริ่มจากการใช้สายตามองและยิ้มนะคะทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านทักทายเพื่อนบ้านทุกครั้งที่พบกันนะคะไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันตามสมควรนะคะรวมทั้งรู้จักรับฟังเพื่อนบ้านพูดบ้างรู้จักยินดีกับความสำเร็จที่เขาเล่าให้ฟังบ้างใช้คำพูดต่อไปนี้นะคะให้ติดปากไม่ว่าจะเป็นคำว่าขอบคุณขอโทษยินดีและเสียใจด้วยรวมทั้งเรื่องนี้สำคัญมากค่ะละเว้นการพูดจาส่อเสียดกับเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็อาจจะต้องหรี่เสียงโทรทัศน์โทรศัพท์นะคะเสียงวิทยุไม่ให้รบกวนเพื่อนบ้านมากจนเกินไปและสุดท้ายเลยช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนบ้านอยู่เสมอในกรณีอันควรนะคะ
สุดท้ายก็อยากจะให้คิดนะครับว่าการกระทบกระทั่งกันระหว่างคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันรั้วติดกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่าลืมนึกถึงคติใจเขาใจเราให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยแล้วก็อย่าทำสิ่งที่ไม่อยากให้เขาทำกับเราแค่นี้เอง
ค่ะ ใช่แล้วไม่ยากเลยนะคะเอาละ
ใช่ครับ